สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมทางช่อง YouTube ตะกร้อไฟเตอร์สอง และก็เพจตะกร้อไฟเตอร์นะครับ มาชมการแข่งขันตะกร้อเหลี่ยมข้ามหัวแปนะครับ ระหว่างทีมงานของสายสามนะครับ ฝั่งที่หันหลังน้องนาวินน้อยสายสาม จับคู่กับทางด้านของน้องแซกสายสามนะครับ เจอกับฝั่งโน้นนะครับ น้องเทนกับน้องบ่าวดินแดงนะครับ
ศูนย์ต่อศูนย์
พบกันในเหลี่ยมเสิร์ฟแปน้องแซกและข้ามหัวแปกับน้องบ่าว เกมอยู่ที่ สิบสอง แต้มไม่มีเดียวนะครับ ชิงรางวัลอยู่ที่ หกพัน บาทเป็นตะกร้อนอกรายการนะครับ เป็นดาวรุ่งพบกันนะครับ น้องบ่าวก็ถือว่าเป็นดาวรุ่งของค่ายดินแดงนะครับ ส่วนทางด้านของน้องแซกนี่เป็นดาวรุ่งของ ฝั่งย่านพุทธมณฑลสายสามนะครับ มาดูนะครับ ตัวยกระหว่างน้องนาวินน้อยหนองคายนะครับ กับน้องเทนดินแดง ใครจะป้อนเข้าจุดกว่ากันนะครับ สกอร์ตอนนี้อยู่ในช่วงต้นเกมนะครับ ประสบการณ์ การผ่านเวทก็ต้องยกให้ฝั่งที่หันหลังนะครับ น้องแซก
ต่อศูนย์
ดีกว่าทางด้านของน้องบ่าวแน่นอนนะครับ เพราะว่า เตะบ่อยนะครับ เดินสายหลายสนามนะครับ ส่วนน้องบ่าวนี่ก็ไม่ค่อยได้เดินสายนะครับ ขึ้นนำไปแล้วนะครับ ฝั่งทางด้านของ
หนึ่งต่อศูนย์
สายสาม หนึ่งต่อศูนย์นะครับ เกมเสิร์ฟของน้องแซกเจาะเข้าช่องกลางได้อีกหนึ่งแต้มโอ้ถือว่าออกเกมเสิร์ฟดีนะครับสำหรับน้องแซกนะครับ เป็นนักตะกร้อที่ เสิร์ฟดีอีกคนหนึ่งเลยนะครับ เจาะเข้าช่องกลางจุดเกรงใจนี่ได้อีกได้สองแต้มเลยนะครับ แต้ม สองศูนย์ เจาะกลางอีกแล้วนะครับหน้าซ้ายเทนไหลเข้ามาน้องบ่าวกดมาโดนทางด้านแซกเกี่ยวได้นะครับ นาวินน้อยยกห่าง ตีสาดยาวไปลูกนี้ออกหลังนะครับ
ขอบคุณครับที่บอกครับ
เกมตีหัวนี่ก็ขึ้นอยู่กับตัวยกด้วยนะครับ ว่าใครจะชู ป้อนเข้าหัวเน็ตกว่ากันนะครับ ศูนย์สาม นะครับ จีนาสายน้องแซกมานาวินน้อยไหลเข้าไป เวอร์ไม่ถึงนะครับ โอกาสทำแต้มของดินแดงลูกนี้น้องบ่าวตีนะครับ เป็นแต้มนะครับ เอากรรมการบอกว่าน้องบ่าวฟาวนะครับ โอ้พลาดโอกาสที่จะเป็นแต้มนะครับ โอกาสจ่อๆนะครับ นี่นะครับความละเอียด ของเกมนะครับ
ต่อศูนย์
ความเขี้ยวยังน้อยกว่าฝั่งนี้อยู่นะครับ สามศูนย์ จี้ไปทางด้านของน้องบ่าวเปิด เทนดินแดงไหลเข้ามาลูกนี้ตี ติดเกี่ยวหลังเท้าอีกแล้วนะครับ แซกสายสามตียอดเป็นแต้มนะครับ ไปกลับเลยนะครับ จากจะได้แต้มเป็นเสียแต้มสำหรับทางด้านของดินแดงนะครับ ทางด้านสายสามขยับขึ้นนำเป็นสามต่อศูนย์แล้วนะครับ
กีฬาพร้อม สามต่อศูนย์
แต้มนะครับ สามต่อศูนย์ เกมเสิร์ฟของน้องแซก เข้าช่องกลางเป็นจุดบอดของฝั่งโน้นเลยนะครับ เจาะช่องกลางอย่างเดียวนะครับ พยายามจะจี้เข้าช่องกลางจุดเกรงใจนะครับ ได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ ทางด้านของน้องบ่าว ฟาวอีกแล้วนะครับ สี่ศูนย์ พลิกเน็ตไป รับกระชอกจังหวะนี้บ่าวต้องตีแก้นะครับ ติดเกี่ยวซ้ายนาวินไหลขวาเข้าไปน้องแซก จิ้มจอจอได้อีกหนึ่งแต้มขยับไหลยาวเลยนะครับ ห้าต่อศูนย์ ไม่อยากจะเชื่อนะครับ ว่าสกอร์จะไหลเร็วขนาดนี้นะครับ ยังเอาเกมเสิร์ฟของน้องแซกไม่อยู่นะครับยังล็อกไม่ได้สำหรับทางดินแดงนะครับห้าศูนย์
กีฬาพร้อม ห้าต่อศูนย์
จี้ไปหาน้องบ่าวอีกครั้งหนึ่งเทนดินแดงไหลเข้ามาลูกนี้ ตีหยอดไม่ข้ามอีกแล้วได้อีกหนึ่งแต้มโอ้หกศูนย์เลยนะครับ ขยับแป๊บเดียวนะครับผ่านไปไม่กี่นาทีหกต่อศูนย์แต้มนะครับ
ยอมรอผู้ในการเปลี่ยนส่ง
หมายเดียวเลยนะครับเกมเสิร์ฟของน้องแซกนะครับ
กีฬาพร้อม หกต่อศูนย์
ต้องเบรกเกมให้อยู่ก่อนนะครับสำหรับดินแดงนะครับ เทนไหลเข้ามาน้องบ่าวต
เปลี่ยนส่งี
นะครับ โอ้กว่าจะล็อกแต้มได้นี่ ทางด้านของสายสามนี่นำไปหกต่อศูนย์แล้วนะครับ
กีฬาพร้อม
เป็นเกมเสิร์ฟของฝั่งทางดินแดงนะครับ
ศูนย์ต่อหก
แต้มศูนย์ต่อหก น้องเทนจีนาซ้ายน้องแซกมาเปิดไม่ค่อยดีนะครับนาวินน้อยพยายามชูไว้น้องแซกตีไม่ข้ามนะครับลูกนี้มันย้อนตัวเกินไปนะครับ ไล่มาเป็นหนึ่งต่อหกสำหรับทางทีมงานของดินแดงนะครับ แต้มแรกมาแล้วนะครับดูว่าสกอร์จะไหลเหมือนกันไหมนะครับ
กีฬาพร้อม หนึ่งต่อหก
แต้มนะครับหนึ่งต่อหกดินแดงได้เสิร์ฟ เสิร์ฟเจาะเข้ามาช่องกลางน้องแซกเปิดนาวินน้อยไหลเข้าไปลูกนี้ตีไม่ข้ามได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ ขยับไล่มาเป็นสองต่อหกแล้วนะครับ ก็ยังไม่ถือว่าเป็นเกมล็อกนะครับ
กีฬา
ช่วงต้นเกมนี้สกอร์ยังไหลอยู่นะครับ
กีฬาพร้อม
แต้มนะครับ
สองต่อหก
สองต่อหก ดินแดงดินแดงได้เสิร์ฟนะครับตัดหยอดมาหน้าขวาของนาวินน้อยยกไหลเข้าไปน้องแซก ตีสาดยาวติดเกี่ยวน้องบาวน้องเทนลูกนี้ยกห่างนะครับตีแก้ไม่ทันโอ้โหพลาดโอกาสที่จะเป็นแต้มนะครับ เปิดสวยแต่ว่าทางด้านของเทนนะครับ ยกห่างตัวไปนิดนึงนะครับ
กีฬาพร้อมหกต่อสอง
เปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ หกต่อสอง จี้มาหาน้องบ่าวนะครับเปิดเทนดินแดงไหลเข้ามาตีสาดยาวติดเกี่ยวนาวินน้อยอีกแล้วนะครับแซกสายสาม ตีโยงหลังลูกนี้แต่กล้อออกโอ้โหไม่ได้แต้มเหมือนกันนะครับ
สองต่อสอง
เปลี่ยนเป็นฝั่งทางดินแดงได้เสิร์ฟนะครับ
กีฬาพร้อม สองต่อหก
แต้มสองต่อหกนะครับ เทนไล่ขวานาวินมา ยกไหลเข้าไปน้องแซกกดจ่อๆไม่เหลือนะครับ เกมตีหัวนี้ก็ถือว่า กระโดดเทคตัวสูงด้วยกันทั้งคู่นะครับระหว่างน้องบ่าวกับ
กีฬาพร้อม หกต่อสอง
น้องแซกนะครับ แต้มนะครับหกต่อสอง เสิร์ฟจี้ไปหาทางด้านของน้องบ่าวเทนไหลห่างนะครับตียอดมานะครับนาวินรับหนึ่งสองเข้าไปจ่อหัวเน็ตกดไม่เหลือได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ
พร้อม
ฉีกหนีออกไปเป็นเจ็ดต่อสองแล้วนะครับ รายละเอียดของเกมในทางด้านของน้องบ่าวนี่
ต่อสอง
ยังไม่ ชัวร์เท่าไหร่นะครับแต้มนะครับเจ็ดต่อสองจี้ไปหาน้องเทนยกไหลเข้ามาน้องบ่าว ตีนะครับ เปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ เข้าสู่กลางเกมแล้วนะครับ
สองต่อเจ็ด
แต้มนะครับสองต่อเจ็ด ตัดหยอดมานะครับนาวินไหลเข้าไปลูกนี้
ฟาวได้แต้มี
ต ไม่ถึงนะครับ น้องบ่าวต้องแก้ข้าม เอาจังหวะนี้ทางด้านกรรมการบอกว่าน้องแซกฟาวนะครับ เป็นแต้มของฝั่งทางดินแดงขยับไล่มานะครับ สามต่อเจ็ดแล้วนะครับ
กีฬาพร้อม
แต้มนะครับ
สามต่อเจ็ด
สามต่อเจ็ด น้องเทน พลิกหัวเน็ตมาโอ้โหจังหวะนี้เปิดหลุดนะครับโอกาสทำแต้มของดินแดงทำได้ไหมน้องบ่าวตีสัตว์ยาวยังเกี่ยวได้อยู่นะครับนาวินไหลเข้าไปน้องแซกกดจ่อๆไม่เหลือนะครับ จังหวะเกมยกนี่ไปไปมาๆนี่ทางด้านของนาวินน้อยนี่ยกแม่นกว่านะครับป้อนเข้าจุดกว่านะครับ ทางด้านเทนดินแดงนี่
กีฬาพร้อม
รู้สึกว่าเกรงๆไปหน่อยนะครับจังหวะการยกนะครับ
เจ็ดต่อสาม
เจ็ดต่อสามนะครับ เจาะเข้าช่องกลางไปนะครับ เทนไหลเข้ามาน้องเบา
ได้แต้ม
ตีลูกนี้ออกนะครับได้อีกหนึ่งแต้มสำหรับทางด้านของสายสามนะครับ ฉีกหนีออกไปเป็นแปดต่อสามแต้มแล้วนะครับ
กีฬาพร้อม
แต้มนะครับแปดต่อสามเกมเสิร์ฟของนาวินน้อยนะครับ
แปดต่อสาม
ตัดหยอดไปนะครับบ่าวเปิดเทนไหลเข้ามาพอได้นะครับกดจ่อๆนะครับ ตามหลังอยู่ถึงห้าแต้มเลยทีเดียวนะครับ
กีฬาพร้อม สามต่อแปด
เป็นเกมเสิร์ฟของดินแดงนะครับ แปดต่อสามตัดมาหน้าซ้ายน้องแซก ลูกนี้ไหลเข้าไปล้นนะครับโอกาสทำแต้มของดินแดงทำได้ไหมน้องเบาอู้ยกล้นกลับมานะครับโอกาสดาบสองของฝั่งทางสายสามนะครับ
เป็นส่ง
อืมเห็นเขาล้นไปก็ล้นกลับนะครับทางด้านของน้องเทนนะครับ
สาม
สกอร์ยังอยู่ที่แปดต่อสามอยู่นะครับ เทนลำเลียงมาน้องเบาตีพลิกเน็ตลงนะครับ
เป็นส่ง
เปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ
กีฬาพร้อม
เต็มสามต่อแปดนะครับ
สามต่อแปด
เกมเสิร์ฟของน้องเทนดินแดง ตัดยอดเข้าช่องกลางยังเปิดหัวได้อยู่ น้องแสกลูกนี้ห่างนะครับ
ได้แต้ม
ตีไม่ข้ามนะครับ ขยับมาอีกหนึ่งแต้มสำหรับดินแดงไล่มาเป็นสี่ต่อแปด สี่แต้มทันหนึ่งช่วงตัวนะครับ
กีฬาพร้อม
ดูว่าช่วงปลายเกมจะ
สี่ต่อแปด
ไล่ กลับมาได้ไหมสำหรับดินแดงนะครับสี่แปดจี้มาหาน้องแซกอีกครั้งหนึ่งนาวินไหลเข้าไปสวยนะครับ ตีหายนะครับ
เป็นส่ง
ก็ถือว่าเป็นตะกร้อเหลี่ยมนอกรายการนะครับ
เป็นสี่
จีบเหลี่ยมหน้าสนามนะครับ เทนนะครับไหลเข้ามาลูกนี้ล้นเบอร์ไม่ถึงน้องแซกรับหนึ่งสองสามตียัดตัวไป ลูกนี้ไม่ทันได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ
ได้แต้ม ได้แต้มไปแล้ว
ฉีกหนีออกไปเป็นเก้าต่อสี่แล้วนะครับ แต้มนะครับเก้าต่อสี่เกมเสิร์ฟของนาวินน้อยนะครับ
กีฬาพร้อม เก้าต่อสี่
เจาะไปลูกนี้ไม่ข้ามพยายามที่จะเสิร์ฟ
เป็นส่ง
จี้ไปหาตัวทำอย่างทางด้านน้องบ่าวเลยนะครับ เปลี่ยนเป็นฝั่งทางดินแดงได้เสิร์ฟนะครับ
กีฬาพร้อม
สี่ต่อเก้านะครับ
สี่ต่อเก้า
เทนดินแดงได้เสิร์ฟ ตัดหน้าซ้ายมาหาแซกเปิดไม่ออกนะครับลูกนี้ต้อง โอ้โหยังแก้ตัวดีนะครับยังแก้ไขสถานการณ์ได้สำหรับน้องแซกนะครับ
เป็นส่ง
ตีเข้าช่องกลางไปนะครับ ขอเสิร์ฟเลยนะครับสำหรับน้องแซก
กีฬาพร้อม
แต้มนะครับ
ต่อสี่
เก้าต่อสี่ เสิร์ฟตัดหยอดไปหาน้องบ่าวนะครับเปิด เทนไหลเข้ามาตีพลิกเน็ตลงนะครับ
เป็นส่ง
เป็นฝั่งทางดินแดงได้เสิร์ฟนะครับสกอร์ยังไม่ขยับนะครับ
กีฬาพร้อม สี่
แต้มยังอยู่ที่สี่ต่อเก้า เทนตัดหน้าซ้ายแซกมานะครับ นาวินไหลไปหัวเน็ตนะครับ ตีเกี่ยวน้องเทนไหลเข้ามาน้องบ่าว ตีสาดยาวนะครับเป็นแต้มนะครับ
ได้แต้ม
ขยับมาเป็นห้าต่อเก้าเหลือสี่แต้มทันแล้วนะครับ มาช้าไปหน่อยหรือเปล่าสำหรับดินแดงนะครับ
กีฬาพร้อม
ช่วงต้นเกมนี่หลุดเร็วเกินไปถึงหกแต้มเจ็ดแต้มเลยนะครับ
ห้าต่อเก้า
ห้าต่อเก้า ตัดหน้าซ้ายน้องแซกอีกทีนึงนาวินไหลเข้าไปสวยนะครับตีจ่อๆไม่เหลือนะครับ
เป็นส่ง
เปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับสายสามได้เสิร์ฟ
กีฬาพร้อม
เก้าต่อห้านะครับโยงหลังไป เห็นดินแดงไหลเข้ามาน้องบ่าวตีโยดนะครับเกี่ยวซ้ายได้นาวินไหลซ้ายเข้าไปลูกนี้โอ้โหยังเวอร์ถึงนะครับเป็นแต้มนะครับ ขยับหนีออกไปเป็นสิบต่อห้าแต้มแล้วนะครับ ปลายเกมแล้วนะครับ
กีฬาพร้อมสิบต่อห้า
แต้มสิบต่อห้านะครับเกมเสิร์ฟของน้องแซกโยงหลังลูกนี้ออกนะครับ เป็นฝั่งทางดินแดงได้เสิร์ฟนะครับ
กีฬาพร้อม ต่อสิบ
ตามหลังอยู่หนึ่งช่วงตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับห้าต่อสิบ เปิดไม่ค่อยดีนะครับจังหวะนี้ แซกตีแก้ไป แต่ว่าเทนรับไม่อยู่นะครับ เปลี่ยนเป็นฝั่งทางสายสามได้เสิร์ฟ
กีฬาพร้อม สิบต่อห้า
แต้มนะครับสิบต่อห้าเสิร์ฟจี้ไปหาน้องบาว เทนป้อนเข้ามาหัวเน็ตนะครับนาวินเกี่ยวได้นะครับเล่นฉับช่วยอูจังหวะสองของน้องแซกเป็นแต้มนะครับ ขึ้นแทนไปเรียบร้อยเม็ดเดียวเกมนะครับ สิบเอ็ดต่อห้าแต้ม ต้องล็อกร้อยนะครับสำหรับทางด้านของดินแดงนะครับ
สิบเอ็ด
แต้มเดียวเกมนะครับ สิบเอ็ดต่อห้าพลิกเน็ตไปโอเกมไปเลยนะครับ match point ครั้งเดียวนะครับ
ขอตะกร้อด้วยครับ
เป็นฝั่งทางด้านน้องแซกกับน้องนาวินน้อยเอาชนะทีมงานของดินแดงน้องบ่าวกับน้องเทนไปได้นะครับ
นักกีฬาในรายการลงเลยครับ
ขอบคุณเอฟซีทุกท่านด้วยที่เข้ามารับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขออนุญาตตัดการบรรยายเกมไปเพียงแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ